สำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมาปลูก ผักชีนะครับ หลังจากปลูก ผักชีฝรั่งผักชีลาวไปแล้ว ก็เหลือ ผักชีไทยครับ หลังจากที่ลองปลูกมาก็ต้องยอมรับนะครับ ว่าไม่ง่ายเหมือนที่คิดเลย สวัสดีครับ พบกับผมปื๊ด PRO คนดีคนเดิมนะครับ ได้ที่เกมดีกับคุณนะครับ เกมปลูกผักและเกมเศรษฐีรวมกัน ก็คือเอารายได้จากปลูกผักแล้วเอาไปลงทุนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมาปลูก ผักชีนะครับ หลังจากปลูก ผักชีฝรั่งผักชีลาวไปแล้ว ก็เหลือ ผักชีไทยครับ เช่นเคยครับ ก่อนจะปลูกก็ไปฟังประโยชน์ดีๆ จากแม่โมกันครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่โมอีกครั้งในช่วงสาระน่ารู้ วันนี้เราจะพูดถึงเกี่ยวกับผักชีไทยนะคะ ขอพูดสั้นๆในคลิปว่าผักชีแล้วกันเนาะสำหรับผักชีเป็นพืชเศรษฐกิจที่นิยมปลูกขายและปลูกกินตามบ้านเรือนทั่วไป มีอยู่2สายพันธุ์ที่นิยมปลูกจะเป็นสายพันธุ์พื้นเมืองและสายพันธุ์แอฟริกานะคะ ส่วนประโยชน์ของมันก็มีมากมายเลยทีเดียว ช่วยลดน้ำตาลในเลือดจึงเหมาะกับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานและผู้ที่กำลังลดน้ำหนักนั่นเอง สามารถช่วยป้องกันโรคหวัด แก้อาการกระหายน้ำ ต่อต้านเชื้อโรคต่างๆในลำไส้ ช่วยขับลมในกระเพาะอาหาร มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็ง เป็นยาระบายอ่อนๆที่ช่วยทำให้ขับถ่ายคล่องตัวมากยิ่งขึ้น แก้อาการวิงเวียนศีรษะ ช่วยบำรุงสายตา และยังช่วยกระตุ้นการทำงานของเลือดและกล้ามเนื้ออีกด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีข้อเสียกันทุกอย่างนะคะ สำหรับผักชีเป็นผักที่มีกลิ่นฉุนอาจทำให้เรามีกลิ่นตัวได้ และหากเรารับประทานมากเกินไปอาจทำให้เกิดอาการตาลายหรือขี้หลงขี้ลืมเนื่องจากมีอาการมึนหัวนั่นเอง ผักชีเป็นผักที่มีโพแทสเซียมสูงนะคะ การกินผักชีมากเกินไปทำให้ไตทำงานหนักสำหรับคนเป็นโรคไตควรลดการกินผักชีลงนะคะ สำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนก็จะได้ข้อมูลไม่มากก็น้อยเนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ หลังจากไปฟังประโยชน์กันมาแล้ว เดี๋ยวเราก็มาปลูกกันนะครับ อันนี้ก็คือ ได้เพาะเมล็ดไว้แล้ว ก็มีงอกบ้างเป็นบางส่วนนะครับ โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราก็ไปปลูกกันเลยนะครับ ต้องหมายจิ้มไหม
ไม่ต้องโรย
มันจะขึ้นไหมเนี่ย
โรยแล้วกบ โรยใหญ่นะ
ไอ้ต้นที่ปลูกไปเมื่ออาทิตย์ก่อนพวกผักชีลาวผักชีอะไร มันก็งอกนะครับ แต่มันงอกน้อยอะครับ ไม่รู้ว่าผม มีเวลา ให้กับมันน้อยไปหรือยังไงไม่ทราบนะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยศึกษาอะไรที่มันดูแลง่ายๆกว่านี้ครับ เพราะตอนนี้ก็ ต้องทำงานประจำไปด้วย ไม่มีเวลาเท่าไหร่ กลายเป็นด้านแรกกะไว้เล่นประมาณ 2-3 เดือน ผมว่าน่าจะได้หลายเดือนแน่เลยกว่าจะผ่าน ฝนก็จะตกแล้วนะครับ ฟ้าร้อง
แล้วก็เหยียบลงไป
หลังจากที่ลองปลูกมาก็ต้องยอมรับนะครับ ว่าไม่ง่ายเหมือนที่คิดเลย เปอร์เซ็นต์การงอกมันน้อยอ่ะด้วยความที่เวลาว่างเรามีน้อย เอาเวลา ที่ต้องเอาไป เอาใจใส่อย่างเงี้ย ก็ไม่เพียงพอทำให้มันไม่นั่น ก็เดี๋ยวต่อไปคงต้องดูที่มันดูแลง่ายๆกว่านี้ครับ ขิงข่าตะไคร้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ปลูกผักชีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ทดลองปลูกอย่างละเล็กอย่างละน้อยนะครับ ก็ถ้ามันงอกดีอะไรก็ ค่อยขยายปลูกเพิ่ม แล้วก็ได้มีที่เว้นไว้ปลูกอย่างอื่นด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ